สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ลืมตาดูโลกคู่รักจักร จักร วงศ์ วงศ์คลอดลูกชายคนที่สองแล้ว น้องภคินรายงานตัวครับ เป็นอีกคู่รักในจอที่กลายมาเป็นคู่รักจริงๆนอกจอสำหรับคู่รักของละครจักร จักร วงศ์ วงศ์ที่ออกอากาศผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่างคู่ของต้าร์ พศินและอ้อม ประถมาภรณ์ที่แต่งงานกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวชื่อว่าน้องอันดาที่ตอนนี้ก็เริ่มโตแถมน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ และล่าสุดอ้อม ประถมาภรณ์ได้คลอดลูกชายคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยต้าร์ พศินได้โพสต์ภาพของลูกชายพร้อมแคปชั่นว่าผมภคินครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แฮชแท็ก อ้อมต้า The Family อ้อม ประถมาภรณ์ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความยินดีกันมากมายค่ะไม่ว่าจะหล่อมากยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ครับยินดีด้วยนะคะพี่ต้าพี่อ้อมพี่อันดายินดีด้วยนะคะหน้าเหมือนต้ามากเลยค่ะเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ